หาได้เลย
ไอ้ต้นเอกจะเฮ้ยไกลมาสุดนี่สุดอะจนสุดอะ
ผมอยู่นอกแบบแล้ว
โอเคแสดงมามาเอาเงินสิบล้าน
ใช่
อ๋อเฮ้ยมาเร็วจังเลยอะไหนบอกอีกสิบล้านแล้ว
ไม่นะมึง
คนแก่จริงไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่โอ้ย
อี
เป็นเด็กเป็นเล็ก
ตะปอมเนี่ยตะปอมมาเนี่ย
เด็กเป็นเล็กเดินไวทำไมไวเดินไวแก่
อ่ะเอาเงินสิบล้านไป
เอามา
อยู่ในม้าอยู่ตัวม้า เอออย่าไปตีมันเราจะเลี้ยงเอา
มา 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 จิโตแล้ว
อยู่ในลาอยู่ในลา นั่นนั่นนั่นผมสอบไป ตัวละแสนตัวละแสนนะตัวละแสนนะ
เออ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 
ขี่ม้าไป
เออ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 
ม้ามันดีนะ ฆ่ามันดิ ต้องฆ่ามัน ตีมันสักสิบรอบอุ้ยตีมันไปตีมัน
เดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละอันนี้เอาไปขายคน ห้าแสนนะอะไรห้าแสนแล้วแล้วคุณจะจะได้หนึ่งล้าน เอ้ย
ไปเอาไปจนไปอุ้ยไปไปไป
โอเคโอเคโอเค
เดินฝนตกแล้ว
ไม่แหละผจญภัย
โอ้ยไป
มันต้องมีขาตกในชีวิตอะไปละ ฝนตกไงไปละ
รวยนะไม่เก่ง
เอาบุ๋ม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 
โอ้ยมีทำไมว่าช้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไร
ใครมาทำตรงนี้เนี่ยเป็นลูกตัวแอลเลย
อ๋อช่างมันหัวมันแหละ
เฮ้ยใครมันทำอ่ะแล้วชีวิตหลงจะจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ทำแล้วไม่ตุยหรอก
โตเยอะเนี่ย
เร็วมาเร็ว
เออมามาไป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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินไปดิ
รีบเดินสิไปแล้วคุณแก่นะนะไปแล้วไปแล้วไปรอก็เลย เดี๋ยวเขาอยู่บ้านแหละ อืมรู้สึกแปลกหลัง สร้างมันนะ
อืม
ใครอยู่ข้างหลังบอก
ไม่เอ้
เอ้ย
เดี๋ยวไม่ทัน
เออน้ำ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 
โอ้อาโม
เดินไปเรื่อยนะเดินไปเรื่อย สนใจเขาแล้วนะ
เออ
อืมเสือลังเฮลังเสียเอามาเห็ด
ไม่
รู้สึก
ลงลงไปไหนแล้ว ลง ลงซ้ายภูมิลี่ตรงนั้นเหรอ
เฮ้ยตามมาได้ไงเนี่ยคุณคุณเล่คุณถือดาบมาไหมอ่ะแล้วย่องั้นน่ากลัวนะว่าสิบแปดข้างหลัง
เดิน อ่ะถือนี่ก็ได้
เออ <laughs> ไปไปเยอะเลย เอออุ้ย อุ้ยคุณรู้เขาเลือดเต็มตัวเลยอ่ะไม่ใช่ซอสมะเขือเทศอ่ะไปช่วยเขาทำอาหารสิคุณมีนมไหมเหรอเขาอาจจะทำพิซซ่าก็ได้นะพิซซ่าใส่นมอ่ะ
เด็ก พ่อบอกไม่ไปไม่ต้อง
แล้วเขาไม่ได้พูดเลยคุณต้องไปหาเขาใกล้เดี๋ยวนี้
พ่อบอกไม่ต้องไปก็ได้
ทำไมอ่ะ
พ่อบอกว่า ไปไปไป
แล้วก็ เขาไม่เขาไม่เขาอะไรว่าเขาไม่รับว่าคุณทำอาหารอร่อยใช่ไหม
เฮ้ยเดินไวจังวะ ด้วย
โอ้ยเดินอย่างนี้สิบชาติยังเดินไม่ทันแล้วมั้ง
เร็ว
เฮ้ยผมเจอคนอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเรียกว่าผมอีกอะไรมือมาเร็วมาเร็วมาเร็ว go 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 มาเร็ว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 มา
Go ได้ไง
เร็ว
go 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 ในกำน้ำเสือเออ
ไปแล้วไปขึ้นต้นไม้แล้วขึ้นต้นไม้แล้ว
อืม
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่อ้าวอยู่บนบก
แล้วคุณก็ไปคนแรกเลยนะเฮ้ยผมก็ยังบอกว่าเมื่อกี้พูดพูดเลยว่า ให้ผมเดินช้าๆนี่
เขาอยู่ไหน
ไปไหนแล้วไม่รู้อะ ดูบนต้นไม้ดีไหม ชึบอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่อยู่บนอารามคารอ่ะ
ดาวอังคารเออนี่เจอแล้วทำไรเนี่ยกดย่อสิอ่าเนี่ยเฉยๆกินนมแบบ
งำงำงำ งำงำงำ งำงำงำ
อ่า
งำงำเออเจอดี
อ่าช่วยจะโอเค นี่นี่นี่ อ่า อ่าเดินตรงนี้ดีกว่านะ
ไป
ตกนี่ตายไหมเนี่ย
โอ้ยเดินไม่ได้อ่ะ
อืมเมื่อกี้เมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้บอกว่าเดินไม่ได้เนี่ย
เมื่อกี้ บินมา
ของขวัญเหรอ
เมื่อกี้โดนลมปิวลมปิว
เว้ยคุณข้างล่าง
ลมปิวมาอยู่ข้างล่างข้างล่างเลย อ๋อคุณลงไปหามันดิ
ผมลงยังไงอ่ะให้ผมลง
ก็เดี๋ยวผมผลักไว้ให้ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ยจะฆ่าเลยเหรอ
ปิ้ว
อ่าลงไปแล้ว มอง
โอ๊ยกลัวความสูงเออเออเออ
เว้ย โอ้ย
เออ
เกือบตายใช่เหรอ